สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 17 เมษายน 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ คือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือเลขตัวเด่นนะคะทุกคน สูตรแลนนะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนสำหรับแนวทางที่ใจวางให้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวันที่ 17 นะคะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 16 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านคะวันที่ 16 นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 เด่นรอบบ่าย 1 และ 0 รอบเช้าวนมา 558 ล่าง 22 ค่ะพี่น้องคู่ 22 ใจไม่ได้จับให้นะคะ ทุกคนจับแต่ 23 พี่น้อง รอบเช้า 2 มา 2 เด้งนะคะ ทุกคนสายแลนมา 2 เนาะพี่น้องเนาะ รอบบ่ายให้ 1 และ 0 บนมา 1 2 0 ล่าง 60 นะคะ วันนี้เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 2002 นะคะพี่น้อง วันนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ รอบบ่าย0มา2เด้งนะพี่น้อง 0660 ใจไม่ได้จับให้นะคะ จับแต่05 07 08 พี่น้อง 06 ใจจงไว้ให้เพิ่นออกนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวัน 3 กับ 8 รอบเช้ามา 8 นะคะ ทุกคนวันนี้ 3 หลุดนะคะ พี่น้องคะไปรุ่นต่อค่ะพี่น้อง วันที่ 17 นะคะ ทุกท่านคะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะ พี่น้องสถิติมีเข้าไม่หลุดทุกเมื่อเนาะค่ะ วันที่ 17 นะคะ ตัวเด่นที่ใจคำนวณมาได้ใจได้อยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ รอบเช้ามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคน 18 17 14 19 15 12 นะคะ ทุกท่าน 0 ค่ะ 01 08 07 09 04 05 นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 มาดูคู่ความน่าจะเป็นรอบบ่ายนะคะ 81 80 84 89 86 82นะคะ7ค่ะทุกคน78 71 70 74 79 76นะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน1087นะคะ18 17 01 08 07 8กับ7รอบบ่าย81 80 78 71 70นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะใจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกท่านดูเหลือรอบละ4คู่นะคะ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธนะคะทุกท่านอยู่ที่เลข4และเลข9นะคะสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธบ่มีเลขเบิ้ลนะพี่น้องวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสำหรับเลข4และเลข9นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกท่านทีนี้มาดูนะคะ ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกท่านดูเด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น14 19นะคะทุกท่าน0ค่ะ04 09มือนี้บ่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้อง8กับ7รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน4กับ9เป็น84 89นะคะ7ค่ะ74 79เป็นจังไดเนาะพี่น้องคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ มากก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องคะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนิเคอิหุ้นนิเคอินะคะวันที่17เมษายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ